ชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีครับ วันนี้เดอะแรบบิทจูเนียร์บางกอกกล๊าส FC บุกมาเยือนโคปูนวอริเออร์ครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้าน เป็นธนวิทย์พงกายีนะครับ จะรับหน้าที่ปั่น ลูกนี้เรียบร้อยครับเข้าประตูไปเลยครับ เพียงนาทีที่ 11 เท่านั้นทางฝั่งเจ้าบ้านโคปูนวอริเออร์ได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับ1-0จากลูกปั่นของธนวิทย์พงกายีครับ ต่อเลยครับเป็นฟรีคิกของทางฝั่งทีมเยือน BG บ้างครับ เปิดเข้าไปปฏิพัฒน์ แล้วเป็นวุฒิชัยชัยโยครับแม่โมงเช็ดเข้าไปจังหวะนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านได้ดีใจเพียง 3 นาทีเท่านั้นครับ BGFC Junior มาได้ประตูตีเสมอแล้วครับเป็น1-1ดูต่อเลยครับฝั่งเจ้าบ้านบุกขึ้นมาอีกครั้งครับ มินทาดาเรียบร้อยครับส่งบอลเข้าประตูไปอีกแล้วนะครับโคปูนวอริเออร์ออกนำอีกครั้งเป็น2-1ในนาทีที่ 19
โคปูนวอริเออร์
ฟรีคิกของทางฝั่งทีมเยือนบ้างครับ ปฏิพัฒน์คำแสงคนเดิมจะรับหน้าที่เปิดเข้าไป เปิดโด่งเข้าไปเรียบร้อยครับเข้าประตูไปเลยครับแม่ลูกนี้ ปฏิพัฒน์คำแสงครับเปิดฟรีคิกเกือบกลางสนามครับบอลย้อยเข้าประตูไปเลยในนาทีที่ 33 ครับ
ต้นเกม
แม่ลูกนี้เหลือลายเหลือเกิน
ตีเสมอเป็น2-2
ช่วงท้ายเกมครับ ทางฝั่ง อ้าวแล้วลูกนี้จังหวะนี้บอลเข้าประตูไปเลยครับ เป็นความผิดพลาดของปฏิพัฒน์พุ่มอ่อนนะครับผู้รักษาประตู BGFC นะครับจับบอลพลาดครับบอลไหลเข้าประตูไปเลย แม่ส่งผลให้ เจ้าบ้านนะครับออกนำอีกครั้งเป็น3-2แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ ดูครึ่งหลังนะครับเป็นฝั่งทีมเยือนนะที่พับสนามบุกแล้วมาดูฟรีคิกช่วงท้ายเกมของเจ้าตะวันนะครับ ปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับเข้าประตูไปเลยแม่ ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90 ครับ เจ้าตะวันณัฐกิจบุตรสิงห์มาปั่นฟรีคิกลูกนี้ทำให้เดอะแรบบิทจูเนียร์ครับตามตีเสมออีกครั้งเป็น3-3ครับ มาดูจังหวะท้ายเกมครับแม่แลกกันสนุก ไม่มีใครยอมใครแล้วครับเป็นเกม 5 ดาวอีกเกมหนึ่งก็จบเกมครับเดอะแรบบิทจูเนียร์บางกอกกล๊าส FC บุกมาตามตีเสมอโคปูนวอริเออร์รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีครับด้วยสกอร์3-3ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ BG Junior นะครับจะเปิดลีโอสเตเดียมพบอ่างทอง FC รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้เวลา 16 นาฬิกาครับผม
ขอเสียงตบมือให้ทั้งสองทีมครับ สู้กันได้มันมากครับ